เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Eternal Evil นะครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขปริศนารถไฟกันต่อเลยนะครับ กับเนื้อเรื่องของมาคัส โอเค มาเริ่มเปิดรถไฟครับ ต้องให้รถไฟกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง แล้วยังไงต่อ ใครใช่ไขควงหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้มีรูอยู่ ใส่น็อตไปเหรอ โอเค ใช้ครีมไขนะครับ อ่า จากนั้นก็กดไลค์ต่อเนี่ย ต้องเป็นสีเขียวหมดใช่ไหม อ้าว ไม่ได้เว้ย ต้องทำไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันไขหมดแล้วใช่ไหม ตรงนี้ไม่น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ต้องทำอะไร งงกับปริศนาเนี่ย นี่ฟิล ต้องการฟิล ต้องมาเก็บฟิลที่ไหนเอ่ย ขาดฟิลอยู่อันหนึ่ง ต้องเดินกลับไปหาเนี่ย อยู่ตรงนี้หรือเปล่า กล้องถ่ายรูป
Tomorrow morning, we'll continue looking for the bear.
ข้ามไปเลยก็ได้
We're safe near the railroad. He's afraid of the trains, and he doesn't.
นี่เลื่อยเก็บมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ต้องไปหาฟิล แล้วฟิลไอ้พวกนี้มันเก็บไว้ไหนวะ โอเค เจอแล้วครับฟิว โอ้ หาตั้งนาน โอเคครับ อยู่ในโอ้ยล่วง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  โอเค ออกไปข้างนอกครับ โอเค หวังว่าจะสำเร็จนะ ได้ฟิวแล้ว โอเค ใส่ฟิวเรียบร้อย นี่ก็เป็นสีเขียวละ แล้วยังไงต่อเอ่ย อ่า ถูกต้อง แล่นไหมแล่นไหม สำเร็จเปล่า อ้าว ไม่สำเร็จเหรอ เดี๋ยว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  เครื่องมันสตาร์ทแล้วนะ อ่า โอเค ได้แล้ว อ่า โอเค สำเร็จครับ จบสักที กว่าจะได้
Marcus, can you hear me?
โอเค มาคัดเข้าไปไหนต่อเนี่ย
Yeah, I'll be in the city soon.
เข้าไปในเมืองครับ ป่านนี้ไม่เละตุ้มเป๊ะแล้วเหรอ
Change of plans. Get to the police station. Find Howard Cross's file that I worked on.
เปลี่ยนแผน ไปที่สถานีตำรวจ
I need a proof that I'm not involved in the murder of Cross's daughter, Emily. I think her death started all of this.
Got it. I'll see what I can find.
โอเค มาดูซิว่ามาคัสกับอีกคนหนึ่งจะหาเบาะแสอะไรได้บ้าง เฮ้ย เราอยู่ในเมืองแล้ว สถานีรถไฟครับ อันนี้ทางนี้ไปไม่ได้ ต้องไปทางหน้าเดียว เอ้ย ซอมบี้ มาเลย เลื่อยไฟฟ้าใช้ไม่ได้ ฮะ เฮดช็อต อ๋อ ช็อกโกแลต สูตรปืนพก โอเค จังหวะนี้เราก็เอาของเก็บดีกว่านะ ของมันเยอะเกินมากเลย ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไร โอเค เปลี่ยนปืนพกไหม เปลี่ยนดีกว่าเนาะ อ่า โอ้โห เยอะมาก โอเค เราก็เซฟก่อน เรียบร้อยครับ นี่รถ ambulance นี่หว่า เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ เป็นไงหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองสอง แรงไหมล่ะ รีแดมเมอร์ เฮ้ย มันมีอะไรงอกมาเพียบเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผีตำรวจเหรอ หมวกหลุดเลย เฮ้ย ตัวข้างหลัง ตัวข้างหลัง ตัวข้างหลังเก็บก่อน นี่ ต้องยิงเช็คเพื่อให้แน่ใจว่าตายหรือยัง ว่ามีอะไรงอกมาเพียบเลย อ่า ช็อกโกแลต เฮ้ย ยังไม่ตาย เอ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่ อ่า มีสองร้อยนัด ใช้เพลินๆครับ ไม่ต้องกลัวหมดกระสุน โอเค เราเข้าไปดูตรงนี้ก่อน แผนที่ โอ้โห เมืองช่างกว้างใหญ่ สำรวจไปเรื่อยก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไปไม่ได้ เฮ้ย ไปได้เว้ย ประตูนี้ไปได้ไหม เอ้ย ไปได้ มาสำรวจ นี่อะไรเอ่ย ไอเทมมาหนึ่งชิ้น อ๋อ ตอนนี้เราต้องไปที่สถานีตำรวจครับ คู่หูเราบอกนะ ต้องไปที่สถานีตำรวจ อยู่ตรงไหนเนี่ย เอ่อ ไม่มีบอกในแผนที่เลย มา เดี๋ยวไปหาเองก็ได้ โห สูงจังอะเนี่ย ขึ้นไปกี่ชั้นเนี่ย ไปไม่ได้ ตู้มันล็อกครับ แล้วตรงเนี้ยล่ะ เอ้ย กระสุนลูกซอง โดดลงได้ไหม คาดว่าน่าจะไม่ได้ เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อนนะ โอเค มาดูทางนี้ก่อน เฮ้ย ซอมบี้เต็มไปหมดเลย เอาเฮ้ย มีเสียงปืน ต้องเข้าไปข้างในแล้ว เอาเฮ้ย เอาเอา โอ้โหยิงจนหมดแม็กเลย เสียงปืนใช่ไหม เข้าไปเลย โหลดฉากก่อน โอ้โห เต็มไปหมดเลย โอ้โห มาวิ่งมาหานี่ต้องรัวสิครับ โอ้โห โรงแรม เฮ้ย อย่าแห่ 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 โอ้โห ยิงทีศพกระเด็นเลย ปืนโคตรแรง ไหนต่อ ตายใช่ไหม ขึ้นไปชั้นบน โอ้โห รอยเลือด เสียงปืน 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 เฮ้ย ทำไม ศพ ศพหลอนวะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
Drop the gun! No! She's one of them! She bit me!
อ้าว
He was breaking into my apartment, so I called the police. When the officer came, he was talking to the cop and then suddenly pulled out his gun and killed him.
ไอ้ผู้ชายมันโดน กัดเหรอ โดนผู้หญิงกัด
He tried to rape me, so I bit him in the neck.
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
She killed that cop! When I came in, she was eating his body.
ตำรวจอะเป็น
It seems like these monsters can keep their senses for a while.
เป็นปี เป็น ผีไปแล้วนะ
That's not true! He shot him!
Don't trust her or you and me both die!
Do something! He's about to kill me!
โอ้ยิงใครดี ยิงใครดี ว่ามันให้เลือกว่ะ ผู้ชายกับผู้หญิง อ่ะ ผู้ชายก็ได้ <laughs> มันให้เลือกนะ
Thank you. I won't forget.
I need to check the cop's body. Hmm. There are no gunshot wounds. Damn it.
อ้าว โดนกัด
Bites. I should have guessed by the blood on her palms.
ชิบ หายยิงผิดตัว
And the phones are not working now.
ผู้หญิงมันเป็นผีนี่หว่า โอ้ย เนียนเนียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โห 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 เจ๊แปลงร่าง โอ้โห เชื่อผิดคน ขอโทษนะพี่ เจ๊ยิงให้ตายซะ โอ้โห พี่ตำรวจ นี่อะไรเอ่ย มันมีข้อความซ่อนอยู่ เวลาเหรอ รหัส แปดสามหนึ่งเจ็ด อ่า มีโมโลตอฟ ตังเราไม่ลืมตังแน่นอน นี่แน่ นี่แน่ อย่ามาหลอกให้ยาก เลือดแปดสิบ โอ้โห เพียบเลย บึ้ม ตายซะ มีอะไรให้เก็บอ่ะ ไม่มีเลย ทีวีเก่า ตู้เย็น ตู้เย็นมีอะไรป่ะ ไม่มีอะไรเลย ของทั่วไป ห้องน้ำ เอ้ย เกือบตกใจ หน้าต่างเปิดได้ไม่ได้ ป่ะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตายว่ะ โอ้โห ลั่นหมดแม็กเลย อ่า ไดอารี่ โอเค ข้ามเลย ไม่อ่าน ไป เราต้องออกจากที่นี่ แปดสาม เท่าไหร่นะ อันล่างสุด อันบนสุดดิ แปดสามหนึ่งเจ็ด เจ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด ถูกต้องไหม แปด สาม หนึ่ง เจ็ด รหัสอะไรวะ อืม ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนึง ดู YouTube แล้วกันว่าต้องทำไงบ้าง โอเค ผมไปดูใน YouTube นะครับ รหัสก็คือ หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับ ถ้าเราช่วยผู้ชาย ผู้ชายเขาจะบอกรหัสให้นะครับ นี่เราเลือกเลือกผิดคน ไปช่วยปีศาจ แปดศูนย์ ใช่ไหม โอเค ให้ของมาครับ ได้ตังมา เรียบร้อย ผมว่าปืนพกไม่น่าจะพอนะ โอเค ปืนนี่ไปเลย ปืนกล เก็บมาช็อกโกแลต ปืนกลกระสุนไม่จำกัดครับ ไป เตรียมตัว เตรียมตัวกลับ ลงล่างเปล่า ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ กลับเลย มาแล้ว มาแล้ว แล้วไปไหนต่อ ข้างหน้าเป็นโรงหนัง ปืนกลดีกว่า มันมีใครอีกไหม เข้าไปโรงหนังไม่ได้ มีอะไรงอกมาจากพื้นเต็มหมดเลย เอาเฮ้ย กำลังจะโดนซอมบี้ ต้องช่วยเขาดิ โอ้โห ตบทีกระเด็น นี่ตัวที่เราเจอในคฤหาสน์นี่หว่า โอ้โห ไม่รอดครับ หัวขาด นึกว่าจะเราจะมาช่วยเขาทัน เราจะเป็นศพต่อไปใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ ยิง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  วิ่งเว้ย วิ่งเว้ยเว้ย โอ้โห อย่างเร็ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห คานได้ด้วย เบ่งขี้เหรอฮะ เบ่งขี้เหรอ เออ โอ้โห เลือดเหลือสามสิบ โอ้โห จริงๆเลย ไม่มีปืนพกนี่ผมตายไปนานละ ไม่ ไม่มีปืนกลนี่ผมตายไปนานละ ไหนดูหน้าหน่อยสิ ไปไหนต่อเนี่ย เออ ได้ครีมละ bolt cutter ยิงเลย มีอะไรมาจากหน้าต่างแน่เลย อ้าว ไอ้ ไอ้ตัวนี้ มันมาครับ อ้าว โดนเหยียบเละ เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้โห มือตบทีเดียวหัวแบะเลย อะไร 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 โอ้โห เออ เอาดิ โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย จะตายเอา โอ้โห ไม่เอามาปืนกล ปืนกลดีกว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ โอ้โห นี่มีปืนกลนี่เรามองเท่งไปแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ฟื้นอีกรอบนึง เชื่อผมดิ เชื่อผมดิ อ้าว ทางนี้ไปไม่ได้ละ ไปไหนต่อเนี้ย ลองดูทางนี้สิ อ๋อ มีร้านหา ร้านอาหารจีนด้วย เข้าไปดูข้างในสิ อ่า กดบัตรคิว ขอแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งที่ครับ อ่า มี มีความแอบระแวง เดี๋ยวจะลุกขึ้นมาฟื้นหรือเปล่า มา ร้านอาหารจีนมั่ง น่าจะไปไม่ได้ละ สาดกระสุนรัวๆไปเลย อ่า เราเจอรถ แอมบูเลนซ์ ก็คือที่เซฟดีๆของเรานี่เอง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ